สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวรอกสปินนิ่งนะครับ ผมตัวใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยจากค่ายของ Okuma นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Okuma Ceymar HD นะครับอ่าเบอร์ สองพันห้าร้อย เอส เอช เอ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆ ดำตัดแดงดุดันนะครับ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ปลายๆนะครับ หนึ่งพัน ปลายๆ ก็ถือว่าไม่แพงสำหรับค่ายของแบรนด์ Okuma นี่นะนะก็ได้ยินชื่อนะครับ ก็จำหน่ายมาในบ้านเรามานานหลายปีแล้วนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Ceymar เนี่ยมันจะมีรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยก็โทนสีนี้แหละดำแดงนะครับ ก็ตัวนี้ก็ปรับปรุงหลายๆอย่างมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าใส่เทคโนโลยีอะไรมารุ่นใหม่มาเนี่ยก็ก็ค่อนข้างที่จะอัปเกรดขึ้นมาแทบจะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นนี่ครับตัว spool ตื้นนะครับนี่ครับเป็น spool ตื้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอามาตกหมึกนะครับสำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยผมจะบอกว่าผมได้มาอันตัวเนี้ยมันจะแถมนี่ด้วยนะครับ แถมชุดแต่งมาให้เรานะครับนี่นะครับ เป็นฝาเบรกพร้อมกับ spin cap นะครับ คือแต่งเป็นโทนแบบเงินเงินนะครับ โทนเงินนะครับ อันนี้คุ้มเลยครับ ให้ของแต่งมาด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ ไดแกรมนะครับ ของทาง Okuma นะครับนี่ครับ ให้มาพร้อมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Okuma เนี่ยในปัจจุบันนะครับ บริษัทที่จำจัดจำหน่ายเนี่ยก็จะเป็นอ่าลาพาร่าไทยแลนด์นะครับที่จัดจำหน่ายนะครับ ถ้าใครจะเบิกอะไรหรืออะไรก็ติดต่อทางลาพาร่าเลยนะครับสเปคนะครับผมตัวนี้จะเป็นลูกปืนจะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ รอบ หกจุดศูนย์ นะครับนี่นะครับหมุนสายหนึ่งรอบเนี่ยเก็บได้ แปดสิบแปด เส้นนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสามสิบสาม กรัมนะครับกำลังเบรก หก กิโลกรัมนะครับ body และโรเตอร์เนี่ยผมพยายามหาข้อมูลแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็น body เนี่ยจะเป็นอ่าพวกคาร์บอนนะครับผมแต่ว่าการทำเนี่ยทำ body และโรเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงตามฉบับของ Okuma อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไว้ใจได้เลยนะครับ โคนขารอกเนี่ยหนาๆเลยนะครับแขนเป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวหมุนนะครับ ความลื่นนี่นะครับ ความลื่นนี่ก็ถือว่าจัดในจัดว่าลื่นนะครับ ลื่นมากๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ใครที่ชอบเล่นงานทะเลตกหมึกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเอาไป balance กับคันที่มีน้ำหนักเบา ก็ถือว่าโอเคเลยเพราะผม balance ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักการ balance คันเนี่ยดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิกเสียงกันหน่อยนะครับนี่นะครับคลิกเสียงนะครับ โอ้ คลิกเสียงดังเพราะมากนะครับ เดี๋ยวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอธิบายไปด้วยหรือไปด้วยแล้วก็ผ่าไปด้วยเลยนะ เพราะมันมีเทคโนโลยีในหลายๆอย่างที่มันอยู่ในรอกตัวนี้นะครับ knob จะเป็น knob ยางนะครับอาจจะเหนึบเหนึบมือหน่อยนะครับนี่นะครับ knob ยางเปลี่ยน knob ได้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอ่าโอเคเลยนะครับนี่ครับเปลี่ยน knob เป็น knob แต่งได้นะครับ เสร็จผมละ <laughs> เดี๋ยวผมไปทำเป็น knob แต่งโอ้ให้ลูกปืนมาแล้วนะครับไม่ต้องไปอัพเลยนะครับนี่นะครับผมให้ลูกปืนมาทั้งสองตลับเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ จัดไปสองตลับ ลูกปืนตลับค่อนข้างใหญ่อยู่นะลูกปืนเนี่ยเขาชโลมจาระบีมาเคลือบจาระบีมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าวงในสี่มิลนะครับวงในสี่มิลวงนอกนะครับเจ็ดมิลความหนา สองจุดห้า มิล สองจุดห้า มิลนะครับแล้วก็แกนนะครับก็จะเป็นแกนสี่มิลนี่แหละแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเป็นแขนชิ้นเดียวนะครับแขนชิ้นเดียวลดการคลอนนะครับจุดนี้เป็นแขนเกลียวที่ไม่มีซีลกันยาอ่าซีลกันน้ำมาให้นะครับฝาปรับเบรกนี่ก็มีคลิกเสียงมาให้นะครับนี่นะครับฝาปรับเบรกนะครับฝาปรับเบรกนี่เขาให้มาสองอันเลยนะครับฝาสีดำโทนดำกับฝา สีโครเมียมนะครับผม มีซีลยางมาให้พร้อมนะครับกับ spin cap แต่งมานะครับแต่ก็ไม่มี O-ring กันน้ำนะครับนี่ครับจะบอกว่า spool นี่สวยมากนะครับดีไซน์นะครับดูการทำสีการ coating สีต่างๆนะครับ Ceymar นะครับ HD สองพันห้า S HA นะครับสายเขาบอกมาเลยนะครับ ศูนย์จุดหก ได้สองร้อยสิบเมตร ศูนย์จุดแปด ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโอ้โหงานหมึกสบายมาก พี อี หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนี่ครับเหมาะกับงานตกหมึกมากนะครับสวยๆเลยครับ spool งานดีมากนะครับถ้วยคลิกเสียงนี่เป็นแบบนี้นะครับร่องที่จะน้ำจะเข้าห้องเบรกเนี่ยก็ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าซีลยางเนี่ยมันจะปิดอยู่แล้วนะครับปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ถ้าละอองน้ำเข้ามันก็จะเข้าไปในร่องนี้ก่อนนะครับนี่ร่องร่องด้านล่างเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับก็โอกาสที่จะน้ำที่จะเข้าห้องเบรกแทบไม่มีเลยนะครับถ้ารอกไม่จมน้ำตกน้ำจริงๆนะครับ สบายมากไปดูผ้าเบรกกันนะครับผ้าเบรกให้มากี่ชุดผ้าเบรกให้มาทั้งหมดสามชุดนะครับเป็นกำมะหยี่ชโลมจาระบีมาแล้วก็นี่ข้างในนะครับก็สามารถอัพลูกปืนได้อีกหนึ่งตลับนะครับในใต้ spool อ่าใน spool นะครับผ้าเบรกเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับและก็ เป็นเนื้อละเอียดนะครับเพื่อความเนียนของเบรกถ้าตามสเปคเนี่ย ที่เขาระบุมานะครับก็เขาบอกว่าชโลมจาระบีจาระบีนี่เป็นเกรดดีนะครับก็คือเป็นเกรดของญี่ปุ่นเลยนะครับก็ผ้าเบรกเนี่ยมีทั้งหมดสามชุดนะครับนี่ใน spool เราสามารถนะครับอัพลูกปืนได้อีกหนึ่งตลับนะครับตอนนี้มันเป็นบุชอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงในสี่มิลนะครับวงนอกเนี่ยเจ็ดมิลแล้วก็ความหนา สองจุดห้า มิลนะครับก็คือจะเท่ากับลูกปืน knob นะครับอ่าหรือว่าผมจะเอาลูกปืน knob เนี่ยใส่ไปในนี้เลยก็ได้เดี๋ยวผมนะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับจะได้เป็นการอัพไปในตัวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาลูกปืน knob นะครับใส่เข้าไปแทนบุชใต้ spool นะครับดูว่ามันจะพอดีไหมนะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะพอดีเป็นการอัพไปในตัวปั๊บ อ่ะ นี่ครับพอดีเลยนะครับเอาลูกปืน knob ใส่ไปแทนแล้วก็ค่อยไปหาลูกปืนมาเปลี่ยนตรง knob แทนนะครับตอนนี้เราก็ใส่บูชไปก่อนนะครับผมคลิกเสียงของเขาก็จะเป็นเขาควายนะครับนะครับคลิกเสียงเขาควายนะครับลวดคลิกเสียงก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะไปรื้อโรเตอร์กันนะครับน็อตยึดโรเตอร์ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับแต่จุดนี้ก็ ไม่ได้มีซีลกันน้ำมานะครับเทคโนโลยีของโรเตอร์นะครับที่กล่องเขาระบุไว้ว่า ซี เอฟ อาร์ นะครับ Cycloning Flow Rotor นะครับ คือถ้าเดาเนี่ยก็คือว่าโรเตอร์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เวลาเราหมุนเนี่ยก็คือจะทำให้ balance เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรอกจะไม่แกว่งนะครับรอกจะแกว่งน้อยที่สุดนะครับผมนี่เขา balance โรเตอร์มาให้แล้วนะโรเตอร์ก็น้ำหนักเบาเจาะรูมาเยอะที่สุดเท่าที่จะเจาะรูได้นะครับนี่นะครับก็ ดูจากทะลุเข้าไปฝั่งนู้นเลยนะครับ โรเตอร์นะครับแขนกว้านนะครับสีดำนะครับเป็นลวดชิ้นใหญ่เลยนะครับมีหมุดล็อก มาให้นะครับหมุดล็อกมาให้เรียบร้อยนะครับในการที่จะไม่ให้หน้ารอกเนี่ยมันดิดกลับเวลาเราหวดหรือว่าเขวี้ยงเหยื่อออกไปนะครับเดี๋ยวไปดู roller กันนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับที่เขาให้มาเนี่ยนะครับในตัว line roller เนี่ยนะครับผิวการเคลือบนะครับการเคลือบของตัว roller เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการเคลือบแบบ ดี แอล ซี ข้อมูลที่ผมหามานะครับคือการเคลือบแบบ ดี แอล ซี เนี่ยหมายความว่านะครับก็จะเป็น Diamond Like Carbon นะครับก็คือกระบวนการเคลือบผิวฟิล์มคาร์บอนที่มีคุณสมบัติคล้ายเพชรนะครับก็คือทำให้การไหลลื่นเนี่ยหรือว่าการทำงานร่วมกับสายเนี่ยมันไหลลื่นมากๆนะครับแล้วก็การเคลือบผิวแบบนี้นะมีความคงทนสูงมากนะครับที่ทนต่อแรงเสียดสีนะครับฉะนั้นเนี่ยมันสามารถรองรับสาย พี อี ได้สบายๆมากๆนะครับแล้วก็ให้ความลื่นแล้วก็ลดอาการสายตีเกลียวนะครับจุดนี้ถือว่าจุดเด่นของเขาเลยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมหาข้อมูลมาประมาณนี้นะครับนี่ครับให้นานาดูกันชัดๆนะครับการเคลือบผิวแบบ Diamond ดี แอล ซี นะครับ Diamond Like Carbon นะครับ คือมันจะดำเงาแบบดำเงาสนิทแล้วก็จะมีความมันเงามากๆนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ คือความลื่นเนี่ยมันลื่นมากๆแน่นอนนะครับแล้วก็ตัว roller นะครับเขาก็ให้ลูกปืนมาแล้วนะครับอ่ะดูผิวด้านในเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลือบเห็นไหมครับ เนี่ยด้านในเขาไม่ได้เคลือบ อ่านะครับเขาเคลือบแต่ผิวภายนอกนะครับในชุด line roller นะครับผมนี่นะครับ มีบูชทองเหลืองด้านในแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนโอ้งานดีบ้างนะครับคือจะ up เป็นลูกปืนสองตลับก็ได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ในเบ้าพลาสติกข้างในนะครับคือแบบถ้าเล่นงานน้ำเค็มเนี่ยผมว่า สบายสบายครับคือเขาทำรองรับมาแล้วนะครับผมนี่วงในของลูกปืนใน line roller สี่มิลนะครับวงนอกเจ็ดมิลความหนา สองจุดห้า มิลนะครับก็เท่ากับลูกปืน knob นะครับก็จะไปถอดในส่วนของ body กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบชุดลูกปืนกันตีกลับลูกปืนประคองเฟือง pinion แล้วก็ชุดเฟือง pinion ต่างๆนะครับ นี่ครับพลาสติกอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็นข้างในแล้วครับ ชุดลูกปืนกันตีกลับเฟือง pinion นะครับ อ่ะแล้วก็มาถึงจุดกันน้ำนะครับ ผมนี่นะครับ เห็นไหมครับซีลยางนะครับ กันระบบกันน้ำเข้านะครับเขาก็ เตรียมมาให้เราแล้วนะครับ นั้นไม่ต้องห่วงว่าเล่นงานน้ำเค็มเนี่ยมันเล่นได้เลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือซีลยางนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นกาดท้ายชุบโครเมียมนะครับโอ้โหอย่างหนาเลยพลาสติกโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปิด body พร้อมๆกันนะครับดูซิภายในเจ้ารอกตัวนี้นะครับ โอ้โห เฟืองใหญ่มากเอาฝารอกฝั่งนี้ก่อนนะครับให้นานาดูนะครับ ดูความหนาของฝารอกครับ นี่นะครับตรงขอบนี่นะครับ นี่เนี่ยครับ เห็นไหมครับโหฝารอกนี่หนามากนะครับบึกบึนแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่ตลับค่อนข้างใหญ่นะครับนี่นะครับลูกปืนของโอคุม่านะครับผมก็เล่นงานน้ำเค็มได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวดูวงในนะครับวงในเจ็ดมิลวงนอกสิบสามมิลนะครับความหนาสี่มิลนะครับหนาๆเลยฝานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเฟืองกันนะครับผมโอ้โห นี่ข้อมูลของเฟืองนะครับอ่าเฟืองเนี่ยจะอัปเกรดใหม่หมดก็คือขนาดเขาจะทำขนาดเฟืองที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ ความหนาของเฟืองเนี่ยก็จะหนาขึ้นนะครับขนาดของเฟืองนะครับคืองานเฟืองเนี่ย กลึงมาค่อนข้างที่จะเนียบมากๆนะครับนี่ครับขนาดของเฟืองเนี่ยสามสิบมิลนะครับ แต่จาระบีเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลออกไปค่อนข้างเยอะแล้วครับเดี๋ยวผม จะใส่จาระบีดีๆไปเลยนะครับเพื่อไปเล่นงานน้ำเค็มนะครับแล้วก็ภายในของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูชุด pinion เฟือง pinion แล้วก็ลูกปืนต่างๆที่อยู่ในชุดนี้กันนะครับนี่ครับตรงนี้จะเป็นชุดของเฟือง pinion แล้วก็ลูกปืนกันตีกลับนะครับเดี๋ยวผมรื้อมาให้นานาดูทีละจุดนะจุดแรกนะครับ ไปดูเฟือง pinion กันก่อนนะครับ เฟือง pinion เนี่ยตัวนี้ถือว่าทำออกมาดีมากๆนะครับชุดเฟือง pinion นะครับเป็นงานกลึงทองเหลืองของทางโอคุม่าเนี่ยทนทานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีลูกปืน support ใต้เฟือง pinion นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ลดนะครับลดการสึกหรอของการทำงานร่วมกันระหว่างเฟือง pinion กับเฟืองหลักตัวนี้นะครับให้การทำงานเนี่ยสม่ำเสมอนะครับในการ อ่าในแรงเพื่อช่วยเรื่องของแรงบดแรงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นลูกปืนกันตีกลับของทางโอคุม่านะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวใหญ่นะครับตัวบนนี่ครับอยู่ในเบ้าพลาสติกนะครับตลับใหญ่ๆเลยนะครับวงในนะครับนี่นะครับเจ็ดมิลนะครับวงนอกสิบสี่มิลนะครับความหนา ห้ามิลนี่นะครับแล้วก็ลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวล่างวงในห้ามิลนะครับวงนอกแปดมิลความหนา สองจุดห้า มิลนะครับห้าแปด สองจุดห้า ใน body ก็จะมีเฟืองเรียงสายนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับเขาก็ ตัวคานเนี่ย นี่เสาเนี่ยนะครับที่ประคองนะครับประคองกับตัว แกนชักเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เขามี O-ring มาด้วยนะครับ เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าทางท้ายรอกนะครับ ท้าย body นะครับ ให้นะดูแกนชักก่อนนะครับ นี่แกนเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสเลยเนี่ยแท่งสแตนเลสเลยนี่ครับสี่มิลเลยนะครับ แกนนะครับ งานดีมาก body จุดของ body นะครับผมนี่นะครับ ฝั่งขารอกดูความหนานะครับ นี่ความหนาตามฉบับของ Okuma เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ทนทานอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ความหนาของส่วนของ body จุดนี้นะครับ แล้วก็ขา body ตรงนี้ความหนาความอวบความอ้วนนะครับ ฝั่ง body ฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ ลูกปืน body ฝั่งนี้นะครับ วงใน เจ็ด มิล วงนอกนะครับ สิบเอ็ด มิล ความหนานะครับ สาม มิลนะครับ และก็ตัวเฟืองเรียงสายไม่ได้มีลูกปืนมาให้นะครับ ใช้จาระบีในการหล่อลื่นนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็จุดนี้นะครับ เดี๋ยวให้นานาดูจุดที่เขาเทคโนโลยีของเขานะครับ นี่นะครับ ปกติเนี่ยเฟือง pinion เนี่ยมันจะหมุนแบบนี้นะครับใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานรอกเนี่ยนะครับ ก็คือที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือว่ามันค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็หมุนลื่น smooth นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูภายในนะครับของรูระหว่างช่องว่างระหว่างแกนชักเนี่ยนะครับ กับเฟือง pinion เนี่ยเขาข้างในเนี่ยเขาจะเปิดช่องให้ใหญ่ขึ้นเพื่อลดนะครับลดแรงเสียดทานหรือลดแรงหนืดลงนะครับทำให้รอกเนี่ยหมุนได้ smooth ขึ้นนะครับเขาเรียกว่า ช่วยการ support ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวสำหรับ รอก Okuma Ceymar ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมก็กว่าจะเข้ามาขายในไทยได้เนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย dealer นะครับ ก็คือ Rapala เนี่ยรับมารับ Okuma เนี่ยมาดูแลต่อนะครับ จากก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Pioneer นะครับก็ถือว่าเดี๋ยวอาจจะในอนาคตเนี่ยผมว่าอาจจะมี product ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผมมองว่าในราคานี้สเปคนี้วัสดุคุณภาพวัสดุขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องน้ำหนักนิดเดียวนะครับ ผมถือว่า เป็นรอกที่ทนทานตามฉบับของ Okuma นะครับ ถ้าใครใครสนใจเบอร์อื่นนะครับ มีเบอร์ หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ ผมก็มีทั้งหมดเบอร์ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อจากในคลิปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะกันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ